เมื่อวานนี้ค่ะคุณสุทธิพงษ์คงพูลเป็นผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้พูดถึงเรื่องของคลิปวิดีโอ
อืม
ขณะที่คุณนัทนิสามณีเป็นเน็ตไอดอลสาวไปพูดคำว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิด
ครับ อืม
พูดออกมาประโยคนี้ในขณะที่อยู่ภายในสนามบินคือ
แล้วเขาก็พูดในทำนองที่ว่าล้อเล่นในกลุ่มเพื่อนอะไรแบบนี้
ทางฝั่งของกพท.เนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบไอ้คลิปนี้แล้วแหละนะคะพอตรวจสอบเนี่ยเขาก็เห็นว่าเจตนาที่พูดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นการข่มขู่
อืมๆ อืม
แต่มันเหมือนเป็นลักษณะตั้งใจล้อเลียนระบบตรวจสอบ
อืม
ซึ่งถ้าไปดูตามพระราชบัญญัติความผิดบางประการต่อการเดินอากาศถ้าไม่ได้เจตนาแบบนี้เนี่ยล้อเลียนเฉยๆแบบนี้เนี่ยยังไม่เข้าข่ายความผิดตามปกติเมื่อมีคนพูดคำว่าระเบิดในสนามบินหรือภายในเครื่องบินหากมีเจ้าหน้าที่หรือผู้โดยสารคนอื่นได้ยิน
ครับ
เขาสามารถแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและแจ้งความดำเนินคดีได้นะ